สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาบอกเคล็ดลับดีๆ ในการปลูกตำลึงให้ได้กินเร็ว โดยบ่ง้อเมล็ดนะคะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแนวใด เดี๋ยวมาเบิ่งสิ่งที่เฮาต้องเตรียมในการปลูกนะคะ เนี่ยนะคะ เฮาปลูกในสวนห้าก้าวของเฮา ปลูกแป๊บเดียวได้กินละค่ะพี่น้องนี่ เลื้อยขึ้นค้างแล้ว เรียบร้อย เก็บไปกินหลายเทื่อแล้ว ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะ ส่วนที่เฮาต้องเตรียม เนี่ยค่ะพี่น้อง คือเถาของตำลึงนะคะ เถาของตำลึงจะเป็นเถาขนาดใดก็ได้นะคะพี่น้อง หรือว่าในส่วนที่เพิ่นหยั่งรากลงดินก็ได้นะคะ เนี่ย พอเฮาเตรียมมาแล้ว เฮาก็ตัดเป็นท่อนๆ โดยเฮาจะเอาตรงบริเวณข้อมันนะคะพี่น้อง วิธีการที่เฮาใส่คือเฮาจะใส่วิธีการปักชำแล้วให้เพิ่นแตกยอดออกมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เฮาจะปลูกในมื้อนี้คือเฮาจะปลูกอยู่สามข้อตานะคะ สามข้อ วิธีการปลูกก็คือเฮาก็จะเตรียมดินเนาะ เตรียมดินปลูกปกติเนี่ยค่ะพี่น้อง เฮาก็จะปักลงไปเลยค่ะ ปักลงไปให้ตรงข้อมันถึงดินพอดีนะคะพี่น้อง เพราะว่ารากมันจะออกก็คือตรงบริเวณข้อมัน แล้วเพิ่นก็จะแตกยอดออกมาพร้อมกันนั้น เพิ่นก็จะแตกยอดออกมาตรงบริเวณตรงข้อนะคะ เหนือพื้นดินขึ้นมานะคะพี่น้อง เพียงแค่นี้นะคะ เฮาก็เอาไว้ในตรงร่มรำไรก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ หดน้ำ ปลูกเทื่อแรกคือหดน้ำให้เปียกชุ่มเลยนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็เอาไว้ในที่ร่มแสงแดดรำไรนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งตรงจุดใดที่เฮาได้ปักชำไว้ คือเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดกระถางนะคะพี่น้อง เฮาไปปักชำไว้กับต้นพริกนะคะ เนี่ยค่ะ ในกระสอบของพริก เฮาก็เอาเถาเพิ่นตัดแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาปักใส่ในต้นกระถางของพริก เพื่ออาศัยในการรดน้ำหรือว่าปุ๋ยคอกที่ได้รับจากพริกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาย้ายต้นที่เฮาชำไว้กับต้นพริกนะคะ ลงใส่ในกระถางเพื่อที่จะให้เพิ่นไปขึ้นเถาตรง จุดที่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นเถานะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาแยกออกจากต้นพริกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเลื้อยแล้ว เถาเพิ่นเริ่มเลื้อยขึ้นต้นพริกแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะไปปกคลุมในส่วนของต้นพริกนะคะ เฮาก็จะย้ายเพิ่นไปลงกระถางนะคะพี่น้อง วิธีการย้ายก็ง่ายๆ เลยค่ะ เอามือจิ้มจิ้มลงไป เห็นในส่วนของท่อนเพิ่นก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ตำลึงนี่เพิ่นบ่ได้ตายง่ายเด้พี่น้อง เนี่ยรากเพิ่น เนี่ยขดอยู่ ก็จะเป็นสภาพแนวนี้ เนี่ยค่ะ เฮาก็จะเอาปลูกลงกระถางต่อ เห็นบ่คะ มันจะเป็นท่อนๆ นี่คือเฮาเอาเถาเพิ่นมาแค่ถมดินไว้แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เลื้อยออกมาใหม่ เฮาก็มาปลูกลงในกระถาง แล้วก็จะไปจัดใส่ในส่วนที่เฮาเฮ็ดเชือกไว้ ขึงเชือกไว้ คือจั่งเป็นค้างตรงจุดเดียวกับที่เฮาเฮ็ดค้างแตง แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปจัดให้เพิ่นขึ้นค้างเนาะพี่น้องเนาะ เลื้อยขึ้นค้าง รดน้ำให้ชุ่มคือกันค่ะ หลังจากที่เฮาปลูกแล้ว เดี๋ยวเฮาไปจัดเพิ่นขึ้นค้างกันเลยเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เถาเพิ่นยาวๆ นี่กะ เฮากะให้เพิ่นเลื้อยขึ้นเชือกที่เฮาได้เฮ็ดค้างถั่วค้างแตงไว้ ซึ่งพื้นที่มันก็จะมีพื้นที่ที่มันยังเว้นอยู่ เฮาก็ไปจัดให้เพิ่นเกาะติดกับเชือกที่เฮาได้เฮ็ดค้างไว้ ตำลึงนี่จะมีสองเพศนะคะพี่น้อง ลักษณะของใบตำลึงนี่ ถ้าเป็นเพศผู้ ใบมันจะเป็นสามแฉกนะคะพี่น้อง จะเป็นสามแฉก ต้นนั้นน่ะ ก็คือคนจะบ่ค่อยนิยมที่จะเอามากินนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่นการออกใบออกยอดมันจะน้อยกว่าตัวแม่ ลักษณะตัวนี้ก็คือใบที่เป็นตัวแม่นี่คือใบเพิ่นจะมนๆ จะบ่เป็นแฉกนะคะพี่น้อง ใบตำลึงนี่ก็มีสองเพศคือกันเด้ เนี่ยค่ะ เฮาก็จัดระเบียบให้เพิ่นขึ้น เถาเพิ่นขึ้นในส่วนเชือกที่เราต้องการให้เพิ่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเลื้อยเกาะของเพิ่นเองนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตำลึงไว้กินในครัวเรือนของเราแล้ว ง่ายๆ เลยค่ะ วิธีการปลูกตำลึงโดยบ่ต้องรอคอยที่จะเอาเมล็ดมาเพาะนะคะ ได้กินเร็ว เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราปลูกใส่กระถางแล้วก็ปรับให้เพิ่นเลื้อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเอาใส่ในส่วนของกระสอบพริกไว้สองต้นนะคะพี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่งเนาะ ดินที่อยู่บริเวณกระสอบของต้นพริกก็ค่อนข้างที่จะร่วนซุย ซึ่งมันก็ง่ายต่อการที่เราจะดึงในส่วนของตำลึงออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่กระถางแล้วก็เอาดินปลูกใส่ให้เต็ม ในส่วนต้นนี้เถาเพิ่นยังสั้นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะใส่เป็นไม้ปักหลักก่อน ไม้ปักหลักเพื่อที่จะให้เพิ่นขึ้นยาวกว่านี้ เราจั่งเอาไปเลื้อยตรงจุดที่เราต้องการให้เพิ่นขึ้นค้าง รดน้ำให้ชุ่มให้เปียกคือกันนะคะ เพราะว่าพืชชนิดใดที่เราเพิ่งย้ายต้นกล้ามานี่ เราต้อง อันดับแรกเลยก็คือน้ำนะคะ ใบหรือว่าเถาเพิ่นจะบ่ได้เฉานะคะพี่น้อง เราต้องรด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาไว้ตรงแสงแดดรำไรก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ปักหลักเนาะ แล้วก็ผูกเชือกไว้ เว้าง่ายคือว่าให้เพิ่นเกาะ ให้มือเพิ่นนะคะ เกาะตรงไม้ที่เราจะให้เพิ่นขึ้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปใส่ค้างที่เราต้องการให้เพิ่นขึ้น ที่เป็นเชือกนะคะ นี่ง่ายบ่คะพี่น้อง วิธีการก็ง่ายๆ ก็คือใส่แค่เถานะคะ ใส่แค่เถา เถาแก่นะคะ แล้วก็เอามากลบดินไว้แค่นั้น เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตำลึงไว้กินง่ายๆ เลยล่ะค่ะ เบิ่งยอดเพิ่นอวบเลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ในสวนห้าก้าวของเราที่เราได้ตัดลงมานะคะ มาประกอบอาหารเนาะ บ่ว่าจะเป็นใส่ทอดไข่นะคะ เจียวไข่นะคะ คั่วไข่ หรือว่าจะเฮ็ดเป็นไข่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่กะแสนอร่อย จิ้มน้ำพริก